สวัสดีครับ กัปตันหมากครับ
ตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่
ไม่เดินด้วยไม่เดินข้างล่างตรงข้างล่างนี้พอแล้ว
ตรงนี้ เมื่อไหร่พี่ๆจะสั่ง take off สักที เพราะผมคนนี้คิดถึงคิมเบอร์รี่แล้วครับ
โอ้โห นี่มันพรีเวดดิ้งอะไรหรือเปล่าครับผม เปิดตัวกันแรงมากเลยอะ
รำคาญมากเลย รำคาญมากเลย
โอ้โห
เดี๋ยวนี้แบบว่า
อันนี้ก็ยิ้มไม่หุบเลย
เดี๋ยวนี้แบบว่าแบบขยันมากเลยอ่ะ
ครับ โอ้โหสุดยอด
โพสต์รูปไปทะเลไปนู่นไปนี่
เออ นี่ผมมา wedding ใครหรือเปล่าครับเนี่ย
โซเชียลหนักมากเลย
เอองงไปหมดแล้วเนี่ย
อยากจะ unfollow เลยเนี่ย
เออใจใจเย็นอย่าไปอิจฉาเขาสิ
ต่อไปต่อไป
เอาน้องหน่อยเอาครับท่านต่อไปครับ